สวัสดีครับวันนี้ อู Chao Service ครับ มาพบกันแล้วนะครับในวันนี้สคริปต์ลาครับวันนี้คันนี้Mazda 2คันนี้ครับ อันนี้เครื่อง สะดุดนะครับนะ คันนี้เวลาเค ที่เครื่อง slow วันนี้ดีนะครับนะคันนี้ slow แล้วนิ่งดี แต่เวลาพาไปเคนะครับพอเครื่องร้อน เครื่องมันจะรอบเครื่องมันจะตกนะครับนะ แล้วก็เดิน ไม่ค่อยนิ่งด้วยครับอันนี้ คันนี้ก็ได้ทำการ ชำแหละมาเลยนะครับนะ เปิด ตอนแหล่หัวเทียนนึกว่าหัวเทียนมีปัญหาตกลงจะมันก็ เปลี่ยนมาก่อนแล้วนะครับนะ เปลี่ยนหัวเทียนมาแล้ว เลยทอดคอยมาเช็คเลย ทอดคอยมาเช็คดู สภาพของคอยนะครับนะ ลองใช้เครื่องเทสดู คันนี้ต้องลงคอย รัวเป็นครับนะตั้งเซวัวเลยคันนี้ ครับมีปัญหาเซวัวเลย บางวัวก็ มันจะช็อตออกทางข้างนะครับนะ มันจะมีรูเหล็กๆของมันอยู่ ทางนี้ครับนะมันจะมีรูเล็กๆนั่นนะครับ คอยยิงออกทางนี้นะครับฝากเครื่องเทสออกมาครับ ตั้งเซวัวเลยครับนี่ ครับที่รอย ทำตำนี้ไว้ออกทางรวนไป บางวัวก็ออกมาบางวัวก็ออกหน่อย แต่จัดทีเดียวครับจบหนังเซวัว แต่เดี๋ยวถ้าว่าไม่เปลี่ยนหนังเซวัวเดี๋ยวมีปัญหาละเดี๋ยวลูกค้าว่าหาว่าเรา ไม่จบเราครับเลยจัดทีเดียวเลยครับ ถ้าว่าไม่มีเครื่องเทศนะครับนะ เราไม่รู้เราว่าโค้ยเสียไม่เสีย ว่ามันนี่รัวไม่รัวลองจัดการใช้เครื่องเทศดู คอยยิงแป๊บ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 ทางนี้เลยครับนะทางครบเนี่ยมันจะมีเป็นรู ครับ ทุกอันเลย เสียวัว ไม่ใจจากรูที่ว่าที่ มันรัวมันแล้วนะครับนะรูนี้ก็ทำให้เป็นมันก็รูระบายน้ำนะครับนะ ตัวนี้ มันจะเป็นรูอยู่แล้ว โอเคนะครับนะกับคลิปนี้กับMazda 2ก็ได้แชร์ประสบการณ์ครับนะ กับ เวลาจอดกับที่เครื่องเดินเรียบดีแต่เวลาพาไปเค มีอาการ มันไม่สะดุดนะครับนะแต่เวลา พอเคร้อนๆถึง จอดติดไฟแดงครับมันมีอาการทำท่าเดินไม่ค่อยเรียบ รอบเครื่องไม่นิ่งนะครับนะทำท่าดับ แต่วิ่งได้ไม่สะดุดครับ โอเคครับกับบัดดา เครื่องเดิน <coughs> รอบเครื่องไม่นิ่ง สวัสดีครับ